เคลเมดอีกแล้ว โอ้เป็นแฮกเกอร์ เราจะแปะใครดีนะ เอาแปะปางก่อน โอ้เราเห็นปางละ เติมน้ำ จุ๊บแจงขึ้นไปข้างบนเอาปางไป ปางไปข้างบนแล้วโอ้โห quest รอบนี้อยู่ทาง ซ้ายหมดเลย เอาไปทางขวาหมดก่อนนะ เรียบร้อยจ้า หมดแล้ว เฮ้ย ว้า
ไอ้ทำไมอ่ะ
โอ้โห
พี่ตัวคอยนานนะเนี่ย EQ น่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมอ่ะ เจอ EQ อยู่ที่กลางทะเลเลยอ่ะ
กลางทะเล
คือ
เหรอ
ฮะ
ซ้ายมืออ่ะพี่
ใช่ซ้ายมือก็คือ ขนาดตอนนั้นน่ะผมอ่ะ
อ๋อพี่
กำลังเก็บถังขยะอยู่พอเก็บถังขยะเสร็จผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถังขยะเนี่ยอยากจะเอาไปทิ้งเหลือเกินก็เลยเดินไปสักพักนึงเห็นคนขายปลาหมึกปิ้งอยู่ก็จะเดินเข้าไปหา
มีคนนี้ไม่เก็บอะไร
มีคนขายปลาหมึกปิ้งด้วย
ถ้าอย่างนั้นเจนขออนุญาตพูดเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นทะเลเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านซ้าย ซึ่งเมื่อกี้แจงสองกล้องอยู่ แจงเห็นพี่กิตอยู่ทางด้านซ้ายครับผมแล้วก็มีเห็นเต๋าที่อยู่ตรงห้องกลาง
ไม่ผมอยู่ห้องแลบ
ฟัง
พี่แท็กกิ้งไม้ไว้อยู่ด้วยไม้ก็วิ่งไปทางซ้ายเหมือนกัน
ผม
หนูอยู่แต่หนูไปเอาไม้มาจิ้มมัชเมลโล่
ไม่หนูจิ้มอยู่
คุณฟังทฤษฎีผมก่อนผมเชื่อว่าคนที่เป็นคนร้ายคืออควาแมน
อะไรวะใครมันเดินเข้ามา
อะไรดูอยู่
พี่โซเหรอ
skip โหวตไหม
ไม่แต่แจงเห็นพี่กิตอยู่ทางด้านซ้ายนะเมื่อกี้
พี่อยู่ตรงฝั่งเหตุพี่อยู่ฝั่งเหตุที่เหยียบเห็ดปุ้งบุ้ง
เต๋าตอบมีอะไรจะพูดอ่ะเต๋า
ผมอ่ะเป็นหมอผมตรวจชีพจรเสร็จปุ๊บผมเดินไปทางด้านซ้ายล่างห้องสเปซ
เจอผม
ไปทำ quest หนึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วผมตรวจเช็คชีพจรสีแดงอ่ะตายแล้วคือตายนานแล้วแหละ แล้วผมก็เดินวนขึ้นไปข้างบนห้องคาเฟ่และทีเนี้ยผมเห็นพี่โซเดินออกมา แล้วผมก็เดินไปทางซ้ายพยายามหาศพดูแต่ผมไม่เจอผมก็เลยเดินลงไปข้างล่างผมเห็นแค่นั้นแหละแล้วผมก็มาเจอพี่กิตตรงสุดท้ายก่อนที่กดโบส
ถือว่าไอ้นี่นะถือว่า EQ ได้ซีนดีนะ
ตรงข้างล่างแล้วนะ
มีคนพูดถึงศพเขา
ถือว่าคิวมีประโยชน์
ได้เห็นพี่กิตอยู่ทางด้านซ้ายวิ่งออกมาทางนั้น
แป้งเจอแค่เต่าตอนที่กำลังปิ้งมัชเมลโล่แล้วก็สวนทางกันนิดหน่อย
ผมจะจับตามองคุณไอ้ฆาตกร
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้ถังขยะที่พี่เก็บนี่มันในข้างในมีถังขยะเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ
แค่เราลูกเรือเราจำเป็นต้องมีป๊อปไหม
มีถังขยะด้วยเหรอ
ได้โหวตปะล่ะอยากได้โหวต
มันมีพี่ป๊อปอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า
เต๋ากดโหวตเลย
เดี๋ยวศพพี่ป๊อปน่าจะอยู่ข้างในถังขยะนั่นแหละไม่นาน
เต๋าคิดว่าใครเต๋าคิดว่าใคร
พี่ป๊อป
ผมเห็นคนเดียวอ่ะที่เดินออกจากข้างบนอ่ะเพราะว่าถ้าปกติคนเรามันก็ต้องเดินเข้าตรงกลาง
ใครคนนั้นคือใคร
เหมือนเดินแอบอ่ะ
พูดออกมาสิพี่พูด
ออกมา
พี่โตอ่ะ
เฮ้ย
โซอะไรจะพูดนะพี่
ไม่มีอะไรจะพูด เพราะว่าเดินขึ้นไปแล้วนึกขึ้นได้ว่าต้องไปทางด้านขวาก็เลยเดินย้อนกลับไปแค่นั้น
คำแก้ตัวแบบซื่อ
เขาเรียกว่า basic back to the basic
ดูเลเวลด้วยแล้วมากดบนทำไม
มีคน
ผมว่ามันมีคนนัวนะ
แป๊บนึงใครโหวตผมเนี่ย
อควาแมนไง
อควาแมน
อควาแมนเหรอเดี๋ยวเจอแน่
แปะลูกแจงไปก่อนแปะแป้งไปก่อนโอเค พี่อิ๋ว อ่ะแค่นี้เหรอ โอเค เฮ้ย
ผมว่าต้องมีคนเห็นนะโบสถ์ใครอะใช่ไหมจุ๊บแจง
อะไรนะ ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอ
เมื่อกี้พอมันมีไอแดงๆขึ้นมาใช่ปะเมื่อกี้แจงต้องปีนบันไดเพื่อขึ้นมาแล้วพอปีนบันไดปุ๊บไม่มีใครอยู่แล้วพี่แป้งตายขวาบน
ใช่ผมแปะแท็กแป้งอยู่เห็นแป้งอยู่ข้างบนขวา
ใช่
ก็ไม่มีคนกระโดดกลับมาฝั่งซ้ายนะตรงฝั่งตรงกลาง
งั้นแสดงว่า คนที่น่าสงสัยที่สุดอ่ะ ก็คือยังเป็นพี่กิตอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยผมอยู่กับพี่อิ๋วข้างล่าง
ไม่รู้
กิตอยู่กับพี่ พี่ว่าป๊อปแปลกๆว่ะ
เอ้า
หนูสงสัยพี่โม่นะพี่
ทำไม
ผมอยู่ตรงกลางกับใครอะก็ปานปะ
ทำไมสงสัยผม
เดี๋ยวก่อน
หนูไม่แน่ใจว่าใช่พี่โม่ไหมหรือว่าเป็นใครที่เป็นสีเขียวอ่ะ
อ้าว
เอางี้ขอถาม คนเมื่อตาที่แล้วโซวีตำแหน่งคุณเมื่อกี้คุณทำอะไร
คือด้วยความที่ผมอะลืมไปว่าต้องไปด้านขวาผมไม่รู้ว่าต้องเดินตรงไหนทำ quest
เฮ้ยคุณลืมบ่อยอย่างวะผมว่าคุณแปลกๆเมื่อกี้คุณก็ลืม
จริงๆเนี่ยผมได้เดินกลับไปไงเพราะผมไม่รู้ว่าไอผมไม่ได้อ่าน quest ข้างบนนะผมชอบเดินทั่ว map แล้วก็ถ้ามันไม่มี quest ผมก็จะเดินกลับแค่นั้นเอง
เฮ้ยผมจับคนอู้ได้หนึ่งคนแล้ว
มีคนอู้งานนะ
ไม่แต่ ให้หนูสันนิษฐานนะคือเจ๊แป้งอะตายข้างบนตรงที่กด sabotage ใช่ไหมบนขวา
ที่หลุด
ไม่แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่กับโซเลยใช่ไหม
มันจะสไลด์สลิงได้หรือเปล่า
มันมีสองทางปางไม่สไลด์กลับก็มุดท่อเพราะว่าตรงนั้นก็มีท่อพอดี
ไม่
แต่ฉันวิ่งมาไม่ทัน
ไม่มีใครสลิงลงมาเพราะว่าผมอยู่ทางสลิงขึ้นมีงาน
ใช่ใช่ผมเหมือนกันผมอยู่ตรงนั้นด้วย
กำลังสงสัยว่าหรือว่าพี่โม่จะลงมาตรงสลิงตรงนั้นหรือเปล่า
ฮะ
เพราะว่าหนูก็วิ่งไปตรงกำลังจะขึ้นสลิงไง
พี่โมลงหรือพี่โมขึ้น
พี่โมจะกำลังลงมาหรือเปล่า
ผมยังไม่ทันขึ้นทันลงอะไรเลยผมทำงาน
อ้าวพี่โซ
คิดว่า
เฮ้ยตบแล้ว
อ้าว
ใครสคริปต์วะ
หรือว่าพี่
มีใครคนน่ะสคริปต์
อะไรนัวกันหรือเปล่า
โอ๊ยปวดหัว
กำลังทุบจานดาวเทียมอยู่
เฮ้ย
โอเคไปนี่ขวา quest เราอยู่ทางซ้ายหมดละ ไปกระจุบแจงกันละสองคง แท็กหมดละ มีคนเปิดไหมเนี่ย โอ้ มาสเตอร์มาละ ฮิว อ้าวหลุดไปละ จุ๊บแจงเห็นอยู่ล่าสุดห้องเหมืองเอ้า ไม่พี่อยู่นี่
ตายสดๆเลยครับผมเช็คชีพจรอยู่
เฮ้ย
สดๆ
ตรงไหนครับ
สดๆเลยเหรอ
ไม่แน่ใจว่าใครวะ
แต่แจงพูให้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีพี่กิจใช่ไหมที่วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วกำลังโหนสลิงถูกปะ
ใช่ใช่ใช่เห็น
ผมตามหลังพี่กิจอยู่
มีเจแล้วก็เมื่อกี้แจงทำ quest อยู่ในห้องเพชรแล้ววิ่งออกมาเจอพี่โซเพราะฉะนั้น4คนเนี่ยไม่น่าใช่
หนูเห็นพี่ใบพุทธท่อ
เดี๋ยวก่อนนะจุ๊บแจงปุ๊บใครบ้างนะจุ๊บแจงปุ๊บใครบ้างนะ
มีพี่กิตกับเจที่โหนสลิง2คนเมื่อกี้วิ่งขึ้นไปข้างบนแจงออกมาจากห้องเพชรแล้วเจอพี่โซอยู่หน้าห้อง
ก่อน
พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าฆาตกรน่าจะเป็นไม้กับโซ จริงเพราะว่าไม้แม่งวิ่งตามพี่แปลกๆเมื่อกี้นี้วิ่งแบบ
ผมไปเจอพี่อยู่ตรงห้องประชุม
พี่ไม้กับ
ผมกำลัง
พี่โซ
sabotage ทางขวาพี่
แล้วพี่ป๊อปจะตายได้ไง
ผมไม่เข้าใจ
ถ้าพี่ไม้อยู่กับพี่อิ๋วแล้วพี่โซอยู่ทางด้านขวาแล้วแจงเห็นพี่กิตกับเจแล้ว พี่ป๊อปจะตายได้ไง
คือกิจอ่ะพี่ค่อนข้างปู๊บให้ได้ตั้งแต่ตาแรกแล้วเพราะว่าศพแรก กิจก็อยู่กับพี่ตอนที่แป้งตายอ่ะ
ทำไมสงสัยพี่อยู่กับพี่กิตวะ
เฮ้ยไม่
หนูเห็นคนใส่ชุดยูนิฟอร์มมาโดดท่อแล้วเมื่อกี้หนูไปจับตามองพี่โมแล้วหนูคาดสายตาจากพี่บ๊อบแป๊บเดียวแล้วเหมือนมีคนใส่ชุดยูนิฟอร์มมาเดินลงไปฆ่า
จับจางเอาจริงนะจับจางเอาจริงนะเมื่อกี้ผลงานก็ดีอ่ะตานี้อย่าทำ
พี่อิ๋วก็แจงเห็นจริงๆเอางี้แจงเล่าให้ฟังก่อนเมื่อกี้แจงเห็นจริงๆก็คือปูให้ได้ก็คือมีพี่กิตใช่ไหมแล้วก็มีเจ ที่แบบลูดเสาลงไป
ใช่ครับ
แล้วกิตไม่คิดจะปูให้พี่หน่อยเหรอคือแบบเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกัน
พี่อยู่ฟังก่อนดิพี่อยู่ฟังก่อนดิคือมีพี่กิต แล้วก็เจใช่ปะที่แจงปูลูดเสาแล้วพี่โซ ออกมาจากห้องแจงเจอพี่โซอยู่กับแจงแล้วพี่ไม้อยู่กับพี่อิ๋วแล้วพี่ป๊อปจะตายได้ไง
ไม่คือถ้าเกิดกิจแม่งไม่คิดจะไอ้นี่พี่
ผมกำลังจะพูด
มาทิ่มผมเลยดีกว่าว่ะผมไม่อยากอยู่
ผมกำลังจะพูดแล้วมันไม่มีคนพูด
ผมว่าผมปุ๊บให้เต่าได้ผมปุ๊บให้เต่าได้เพราะว่าผมเป็นเช็คชีพจรเหมือนกันแล้วผมเช็คชีพจรปุ๊บคือตายสดๆ
เหมือน
ก่อน
แบบที่เต่าพูดเลย
มีกี่คน
แต่ปุ๊บให้เจกับพี่กิตได้แล้วก็พี่โซด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ด้วยกัน
ชีพจรมีกี่คน
สองครับ
สองมีกี่คน
สองครับ
โอเคผมกับเต๋า
ผมว่าโซอ่ะที่เหยียบเห็ดเมื่อกี้ก่อน
โดนหลบเห็ดไม่รู้จะหลบยังไงละ
ผมเจอพี่อยู่ตรงกองไฟเจอพี่อยู่ตรงกองไฟตอนก่อนโหวต
ฝั่งซ้ายของกองเห็ดใกล้ๆกับ
โหดร้ายกับผมอ่ะผมไม่เป็นฆาตกรตาเลยมั้ง
ผมไม่แน่ใจว่า
ผมฆาตกรผมปาดคุณตั้งแต่คุณยืนอยู่ในห้องทำ quest นั่นแล้ว
คุณไม่ต้องพูด
หรือปางวะ
หนูจะฆ่าพี่
ยังไงเนี่ยพี่
ได้ตั้งนานแล้วเนี่ย
คนดิ
ไม่รู้
อ่ะปวดหัว
โหวตไอ้ไม้เว้ยไม่สน
ไปหมดแล้ว
มันต้องโหวตแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
ผมพวกกันไปหมดนัว
เฮ้ยกระจายกันจัด
ตายแน่พวกแกตายแน่ไอ้พวกลูกเรือ
ไม่ดีละ
เอาไงดีนะ ไปทางซ้ายต่อ พี่โซ ไปทางซ้ายละ เจอ ชาโม ตรงนี้มีชาโมจุ๊บแจงไปข้างล่าง จุ๊บแจงไปห้อง reactor ไม่หลุดไปแล้ว ยกเวท เรียบร้อย quest หมดแล้วไป คิดว่าอยู่ฝั่งขวาหมดเลย ปาราวราวราว เอ้า
ผมบอกเลยนะ
แล้วน้องเต๋าผมไปไง
ผมบอกเลยนะฆาตกรเกมนี้นะ3คนมีโซไอโซเนี่ยเพิ่งปาดสดๆเลย โซไมกี้มาสเตอร์
เห็นกับตาเลยใช่ปะ
จนไม่เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พี่
มาไง
ผมบอกเลยว่าไมกี้แน่นอน
คุณทำไมคิดว่าเป็นผม
แต่พี่เดี๋ยวก่อนพี่อยู่บอกว่าพี่โซปะแต่ไมกี้แน่นอนคืออะไรวะ
เฮ้ยโซ
เอา
อะไรของพี่อยู่เนี่ย
ก็พูดผิดนิดหน่อยเอง
คือเจงอะสงสัย
คนมันก็เยอะก็แยะ
พี่กิต
ไม่ผมอยู่ทางซ้าย
เห็นเจอยู่ตรงกองไฟแล้ว
ไม่
สงสัยพี่อยู่แล้ว
ไม่ตานี้วิ่งมาแทงพี่ไปจะได้จบๆนะอยากเล่นแล้วอ่ะ
พี่โดดลงทะเลเลย
ผมอยากรู้ว่าเมื่อกี้ตอนตะกิดอยู่ตรงกองไฟเห็นเจทำอะไรอยู่
ผมปิ้งมัดเมโล่มันไม่เห็นอะไรมันขึ้นหน้าเต็มหน้าจอมัดเมโล่อะ
แต่ผมเห็น
ประเด็นคือก่อนเต๋าตายอ่ะคือเต๋าเหยียบเห็ด
แต่ขอร้องเลยตาเนี้ยต้องโซจริงของแท้
เต๋าเหยียบเห็ดแล้วไงต่อ
เต๋าเหยียบเห็ดปั๊บ
จับจางอย่าเพิ่งเปลี่ยนประเด็นดิบทโซก่อน
พี่โมก่อน
ผมเป็น engineer เห็นเหยียบเห็ดวิ่งใส่ผมเหยียบเห็ดกูมุดท่อนี่
ใครเหยียบเห็ด
เต๋าอะเหยียบ
เหยียบเองตายเอง
แล้วคุณพูดถึงคนที่เขาตายไปแล้วทำไมวะเนี่ยเปลืองปีนว่ะ
ไม่มันงงไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ
ผมว่าพี่อิ๋วไม่ใช่
ในพวกฆาตกร
ผมว่าพี่อิ๋วไม่ใช่
พี่โกต้องโหวตจริงๆว่ะขอโทษ
หนูเชื่อ
แสดงว่าพี่อิ๋วบริสุทธิ์นะเนี่ยเพราะว่ามีคน
ผมบริสุทธิ์ผมคนดี
มันต้องแก้ sabotage มัน tag ไม่ได้7 8 9 6 9 7 8 9 6 9อ้าวโอเคอ้าวเฮ้ยใครวะมีใครอยู่นี้เฮ้ยจะ อยู่หรือเป็นละไม่กี่ฮะมีคนโดดท่อเหรอแล้วทำไมไม่กดอ่ะ เออทำไมหลุดไปแล้ว เอ้าจะจุดแจงว่าพี่อิ๋วตายแล้วเนี่ยพี่อิ๋วคนเดียวแล้วนะพี่อิ๋วคนเดียวแล้วนะจุ๊บแจงฆ่าแล้วโหวตอีกพี่อิ๋วตายอีกโอ้โห
เยอะจังไปเจอตรงไหน
หนูเจอหลังจากที่หนูออกมาจากห้องส่องกล้องอ่ะแล้วก็เจออยู่ตรงกลางลานนั้นเลยอ่ะ
แจ้งขอถามคำหนึ่งพี่โม่โลอะไรแจ้งเห็นพี่โม่หมุดท่อ
ก็ engineer ไงผมบอกแล้วโหวตไม้ก็จบแล้วเนี่ย
อะไรวะ
แต่หนูออกจากกล้องมาแล้วหนูเห็นพี่ไม้ jump scare หนูอยู่หลังหนูอะ
แล้วผมก็ส่องกล้องต่อ
เออแต่ว่าคนที่หนูเห็นอยู่ห้องกลางอ่ะก็คือ พี่เจลงไปที่ห้องครัวแล้วพี่อิ๋วไปอยู่ตรงย่างมาร์ชเมลโล่แล้วหนูก็พยายามกลับไปหาพี่เจแต่ว่าพี่เจก็ไม่เห็นแล้วแล้วก็เป็นศพพี่อิ๋วอะ
ผมมาตรงไอ้ห้องข้างล่างตรงกลางที่มันให้ทำอะไรต้นไม้ผมทำไม่เป็นอ่ะ
ก็คือคนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นก็คือเจถูกไหม
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะมีที่หนูเห็นก็มีแค่พี่ไม้แล้วก็เห็นศพสีดำแล้วก็เห็นพี่เจแล้วก็เห็นศพพี่อิ๋วอ่ะหนูก็ไม่รู้อ่ะหนู
ศพอยู่ตรงไหนนะ
แล้วเจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
ผมเห็นโม่มุดท่อไปมาจริง
อยู่ตรงห้องข้างล่างที่มันอยู่ตรงเห็ดอ่ะ
เจเห็นพี่โมมุดท่อแล้วเจก็แหกปากกรี๊ดแล้วเจก็ไม่ได้ทำ quest ข้างบนเลยเจวิ่งลงมาข้างล่างเจไม่เจอใครเลย
ผมจบวิศวะ
วิวะ
แต่แจงแอบสงสัยเจเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ตาแรกๆแล้วบริเวณจุดเกิดเหตุก็จะมีเจแต่นี้ไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่แค่สงสัยเฉย
ๆผมอะเช็คชีพจรได้กับเต๋าอะตั้งแต่แรกเลยที่ผมบอกอะตอนที่พี่ป๊อปตายอะคือผมกดดูพร้อมกันกับเต๋าเลย
เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะมันใจนี่ได้ไงเพราะว่าพี่อิ๋วจิ้มอยู่3ชื่อ
ก็มาแย้งกับผมได้เลย
แต่ตอนที่เต๋าตายเจอยู่กับเต๋า
แต่โม่มุดท่อรัวมากผมก็ไม่รู้ว่ามันตั้งใจมุดหรือว่ามันอะไรจริง
คือผมไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าพี่โม่บอกว่าเป็น engineer ตั้งแต่รอบที่แล้ว
อย่างตอน
ไม่มันเป็นแต่พี่โม่มันจะเป็นทุกตาก็ไม่ได้ไงแต่รอบนี้ก็ไม่รู้แจงก็เลยกลัว แต่แค่สงสัยเจถ้าจุดบริเวณจุดเกิดเหตุมันมีเจก็ ครับเจ
สรุปมัน
คุณหลอกผมไม่ได้
ไม่ใช่ผมจริงๆ
แล้วคุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่เห็นศพได้ไง
ไม่ศพมันอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้ผมอยู่ตรงเห็ดข้างล่างอ่ะไอ้ตรงห้องที่มันมีต้นไม้เยอะๆอ่ะ
แต่ปางบอกว่าเจอศพพี่อิ๋ว
ไม่หนูเจอศพพี่กีด
อยู่ตรงไหน
หนูเจอศพพี่กิตตรงลานตรงกลางตรงที่แบบขึ้นบันไดมา
เจอเจถูกไหม
ไม่ของพี่เจหนูเห็นว่าพี่เจอยู่ในห้องครัวแล้วพี่อิ๋วอยู่ตรงย่างมัชเมลโล่ ไม่ตั้งใจฟังนะเนี่ยไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
แล้วใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ หนู ตามใจหนูนะหนูตกใจหนูตกใจ
ทำไม
คนที่หนูตกใจ
ตกใจ
ถ้าพี่ไม้ถ้าจบที่พี่ไม้ก็คือจบ
หนูตกใจไง
เหลือคนหนึ่งคือ
jump scare หนูตกใจ
ถ้าไม่แพ้ก็แสดงว่าโหวตถูกนั่น
โอเค
เหลืออีกคนนึง quest จะเสร็จแล้วฮะ เรามาดูกันนะว่า จอบแจง จะทำยังไง จุ๊บแจงจะทำไงกับชาโม่ จุ๊บแจงแบบเกือบจะชนะอีกแล้วนะ ก็ว่าอยู่ไม่ทำไมไม่ยอมกด เอาโดนขังฮะ มีจุ๊บแจงปางอยู่ในห้องนี้ เนี่ยเจทำ quest กันผ่านแล้วเนี่ย เอามีใครเหยียบเห็ด เอาเรียบร้อย ชาโม จุ๊บแจงอยู่นี่เอาเรียบร้อยโหวตเองซะด้วย
พี่โมต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้พี่โมวิ่งลงบันไดมาแล้วฆ่าเจ
ปัง
พี่โมวิ่งลงบันไดมาแล้วฆ่าเจต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้เห็นสองคนวิ่งตามกันไปพี่โมวิ่งกลับลงมาแล้วฆ่าเจพี่โมไม่เห็นสินะว่าแจงอยู่อ่ะ
ปราง
หนูเป็นเหรอ
ไม่ใช่แกไม่ได้เป็นฉันเชื่อแกพี่โม ชัวร์โคตรชัวร์เมื่อกี้มันฆ่าต่อหน้าต่อตาฉันเลยฉันแอบอยู่เพราะว่าฉันกลัว
โหวตจุบแจง
โหวตพี่โม มึงไม่เนียนเลยพี่โม
หนูจะโหวตใครดี
เราปีนบันไดกันอยู่เมื่อกี้
แล้ว ปีนบันไดแล้วพี่โมวิ่งกลับมาทำไม
เราปีนบันไดกันอยู่เมื่อกี้
พี่โมวิ่งกลับมาทำไมพี่โมวิ่งกลับมาฆ่าทำไม
ฟัง
ปัง
แต่พี่แจ๊คหายตัวไปไหนอ่ะตอนนั้นอ่ะหายไปไหนอ่ะ
มันไปปาด
ฉันอยู่ทางด้านขวาจะเป็นปาดอะไร
ไป ตอนที่เรายืนดูเอาจริงอันนี้ตอนหนูไปผู้คุมเกมอยู่นะพวกพี่ต้องฟังหนูตอนที่เรายืนดูพี่เจรดน้ำต้นไม้พี่แจงหายไปไหนตอนที่เรายืนเว้นช่องไฟกันอย่างสวยงามอ่ะ
ฉันวิ่งไปทำ quest ทางด้านขวา
ปีนบันไดเล่นกาย
ขวายังไม่เสร็จแล้วทีเนี้ยตอนที่จะไปอ่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าฉันก็วิ่งแอบมาดูว่าจะมีคนฆ่ากันไหม พอฉันวิ่งมาปุ๊บฉันเห็นพี่โมวิ่งลงบันไดมาเจอยู่ตรงข้างล่างบันไดแล้วพี่โมก็ปาดแล้วฉันก็วิ่งไปโหวตเลย
มันปาดในห้อง เรือนกระจก
เจมันถ้าปางบอกว่าทำ quest ตั้งแต่ตรงนั้นมันไม่ได้ทำ quest นานขนาดนั้นพี่โมเมื่อกี้เจมาแล้วขึ้นบันไดตามพวกพี่ไปนั่นแหละแล้วพี่ก็ลงมาแล้วพี่ก็ปาด อย่ามาหลอกผมครับ
ปราง เราปีนบันไดเล่นกันอยู่ตั้งนาน
โอ้ยบันไดได้ถึงแล้วพี่กลับมาทำไมพี่จะโหวตทำไมพี่โม
โหวต
พี่ฆ่ามันทำไมพี่วิ่งกลับมา
ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูดคนเป็นคน report ศพใจเย็น
ก็ใช่ไง
ก็คุณปาด
พี่โมวิ่งกลับ no ค่ะไม่มีค่ะปาดเอง report เองถ้าพี่โมเห็นแจนจะ report ได้ไงพี่โมก็ต้องเป็นคน report ดิแต่นี่คือพี่โมเป็นคนปาดพอปาดเสร็จปุ๊บแจนก็วิ่งออกมาแล้วแจนก็ไป report
self report
หนูอาจจะดูโง่นะแต่หนูว่าพี่แจงเป็นว่ะ
แจงไม่ได้เป็นไอ้ปาพี่ไม่ได้เป็นพี่โมมันเป็นโว้ย มันวิ่งลงมามันวิ่งลงมาแล้วมันก็ฆ่าแกไม่ได้วิ่งตามมันนี่
แต่พี่เจเขาอยู่ในห้องเพราะว่าพี่เจเขายังทำ quest ไม่เสร็จ
ก็บอกว่าเราปีนบันไดเล่นกัน
ไอ้ปาง
หนูจะดูโง่แต่หนูอาจจะดูโง่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกหนูก็โง่ทุกครั้งอยู่แล้ว
จำความรู้สึกนี้ไว้เลยนะไอ้ปาง
หนูโง่ก็ได้
สุดยอดปางสุดยอดปางสุดยอด
สุดยอด
ปางสุดยอด
สุดยอด step ใคร step มัน
step ใครเล่นใหญ่เกิน
เชื่อตัวเอง
ขอ